เอาล่ะสวัสดีทุกคนวันนี้เรามาดูเซตนี้กันดีกว่าครับผมกับงานฉากนะครับผมดาวนาเม็กนะครับ แก๊งกีนิวนี่เป็นไงให้ดูรายละเอียดรอบๆกันก่อนเลยนะครับผมมา เริ่มประกอบกันเลยดีกว่าครับกับต้นไม้นะครับผมแล้วก็อันนี้คือก้านต้นไม้มันก่อนนะเสียบมันเข้าไปแบบนี้นะครับผมทั้ง2อันเลยนะครับนี่รูเสียบเป็นแบบนี้ เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็นำไปเสียบทั้ง2ฝั่งนะครับตรงนี้ แล้วก็มุมนี้อีกหนึ่งมุมต่อไปก็จะเป็นยานนะครับกลมๆนะครับมีมา5อันนะครับผม5ลูกนะครับผมยังกับลูกสนุกนะครับอ่ะเอามาวางไว้ตรงบ่อตรงนี้ครับ เหมือนแบบยานลงจอดครับนี่5อันครับอันที่3ใส่ไปครับผม อันที่4ใส่ลงไปครับผมแล้วก็อันที่5ใส่ลงไปอย่างนี้ครับง่ายๆนะครับแล้วแต่จะจัดเรียงยังไงก็ได้ครับให้สวยๆนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวของพวกแก๊งกีนิวนะครับผมมีทั้งหมด5ตัวมานะครับผมนี่5ตัวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะเอามาประกอบใส่เข้าไปในฐานกันนะครับผมเอามาวางเรียงกันไว้ก่อนนะครับผมเพราะเราจะต้องเสียบกับนี่ครับแท่นใสๆตรงนี้นะครับผมเอามาเสียบที่ตัวครับเสียบเข้าตูดนะครับผมนี่1 2แล้ว3 4ครับผมแล้วก็อันที่5ครับผมเสียบเรียบร้อยแล้วครับผมนี่เรามาเสียบที่รูตามพื้นของฉากนะครับรีคูมวางไปก่อนเลยครับผม ต่อไปก็เป็นจี๊ดครับ ต่อไปก็เป็นครูซ วางไปตรงนี้ครับผมต่อไปก็จะเป็นบาตะฮะ และสุดท้ายหัวหน้าแก๊งของเรากินิววางไปเลยตรงกลางครับผมแล้วก็นี่ครับผมดากอนเรด้าซื้อมาประกอบพ็อปเอาเป็นฉากมาวางไว้ตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมและตัวที่เซอร์ไพรส์กันเลยนะครับผมก็คือโงกุลนะครับที่โดนกีนิวนะครับสิงเข้าไปในร่างนะครับผมนี่ทำท่าเดียวกันด้วยมาดูรอบๆงานนี้กันดีกว่าครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมนี่ดูรายละเอียดรอบๆนะครับหญ้าสีฟ้ากับหินนะครับผมหินก็ทำออกมาแบบเป็นหินอนิเมะเลยนะครับผมไม่ใช่เหมือนหินจริงๆเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เรดาร์ก็ใหญ่กว่าตัวยานซะอีกนะครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นแก๊งกีนิวครับรวมๆนะครับมันทำ pose action มาสวยดีนะครับผมพอเอามายืนรวมกันมันก็สวยนะครับผมและยิ่งที่ชอบไปเลยก็คือโงกุลที่ทำท่าเดียวกับกีนิวเนี่ยตัวเซอร์ไพรส์มากงานไซส์ WCF แบบนี้วางรวมๆกันแล้วมีฉากด้วยก็เท่ไปอีกแบบนะครับผมงานนี้เยี่ยมไปเลย